และเราก็อยู่กับงานแข่งรูบิค Cube Camp In Kaeng Krachan งานแข่งที่เพชรบุรีนั่นเอง ก็ถ้ามองดูรอบๆก็จะสังเกตว่าห้องมันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ ถ้ามองจากมุมนี้ก็จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่นั้นกำลังซ้อมรูบิกระหว่างรอแข่งอันแรกนั่นเอง ส่วนถ้ามองจากข้างหลังก็จะเห็นว่าข้างหลังมีโปรเจคเตอร์ในการฉายผลแสดงการแข่งขันนะครับ ระหว่างรอแข่งผมก็ซ้อมบ้างดีกว่าเล่นชิวๆ ได้ 7.9 ก็ดีอยู่นะ ก็หวังว่างานแข่งจะได้ 7.9 บ้างแล้วกัน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ก็นะ อย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า ปล่อยๆมันเถอะ ก็อีเวนต์ต่อจากรูบิกนาฬิกาก็คือรูบิก Square One นั่นเอง ก็แข่งชิวๆ อยู่บ้านซ้อมได้ 40 มาแข่งได้ 29 สุดยอดเลย และหลังจากนั้นผมก็จะออกมาเดินเล่นแบบชิวๆ ซึ่งงานแข่งก็จะแข่งอยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับผม ที่ผมออกมาเดินเล่นไม่ใช่อะไร เพราะว่าตอนนี้มันแข่ง Big Cube ซึ่งผมไม่ได้ลงเพราะผมไม่ถนัด Big Cube นั่นเอง ก็ตามนี้เลยนะครับ แข่ง Big Cube ซึ่งผมก็ไม่ถนัดนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ลงเฉยๆแหละ ก็ดีนะ ได้ตั้ง1นาที10วินะ เสร็จ3x3 by 4ก็มา 5x5 by 4ต่อเลย ก็ไม่ลงเหมือนกันเพราะผมเล่นไม่เป็นนะ ว้าว ได้ตั้ง10ลูกเนี่ย เก่งจริงเลย ทำได้ยังไงเนี่ย พอมาถึงวันที่2 ผมก็มาเดินคุยกับกล้องเล่นๆตอนเช้าประมาณ7โมงนะครับ ก็ที่งานแข่งก็จะมีสวนน้ำเล่นสนุกชิลๆได้ แต่ผมไม่ได้เล่นหรอกนะ และถ้าเดินมาอีกหน่อย เราก็จะเห็นว่า ด้านข้างก็จะเป็นที่พักยาวไปเลยนะครับ เดินต่อไปอีกก็จะเห็นว่าด้านซ้ายเป็นโรงอาหารนะ ก็นั่นแหละ ส่วนงานแข่งรูบิกเหรอ ก็อยู่ตรงไกลนู่น แข่ง FC เสร็จเร็วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหลือเวลาตั้ง9นาทีมานั่งดูคนเล่นชิวๆแล้วกัน ก็โอเคนะ ได้ตั้ง 12 วิ และหลังจากนั้นผมก็จะแข่ง one hand แข่ง 4x4 แข่ง 2x2 แข่ง cube และจากนั้นก็แข่งพีระมิด ก็อันนี้จะช้าช้าหน่อยนะ เพราะไม่ได้ฝึกเลย แล้วก็แข่ง 4x4 ปิดตาแบบต่อเนื่องไม่พัก งานนี้ก็ส่วนใหญ่ก็แทบจะแข่งทั้งวันอยู่แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นตอนกลางคืนก็จะมีมินิเกมตอบคำถามเล่นๆเพื่อเอารางวัลกันนะครับ quiz เสร็จก็ได้เวลามามินิเกมปิดตาประกอบรูบิก น่าจะเหนื่อยนะน่ะ ส่วนทางด้านคนจีนเหมือนเขาจะมีความสามารถในการประกอบรูบิกอย่างสูงเลยนะครับผม หลังจากนั้นเขาก็จะประกอบเสร็จอย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้เวลาแก้ขั้นตอนสุดท้าย และด้วยความสามัคคีทีมเวิร์คของทีมคนจีนนั้น ก็ทำให้เขาสามารถชนะไปได้อย่างง่ายดาย ตัดมาอีกฝั่งเขาก็ยังพยายามที่จะหา center cap ที่หาไม่เจอไม่รู้ว่าทำตกไว้ไหนนะครับเจอแล้วโอเค ตัดมาที่วันสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ตั้งแต่เช้าจนจบงานก็จะแข่งรอบ final ของทุกอีเวนต์นะครับ ซึ่งผมเข้ารอบ final แค่อย่างเดียวคือรูบิกปิดตานั่นเอง ก็ตามที่เห็นก็ได้ 56 วินะครับ ได้โพเดียมนั่นเอง ก็นี่ก็บรรยากาศงานหลังจากจบงาน เขาก็จะเตรียมรับรางวัลกันนะครับ ผมก็นั่งรอแบบชิวๆ และผมก็ได้ทั้งหมด 3 รางวัลนั่นเอง ซึ่งมันปิดตาหมดเลย ก็งานนี้ก็ถือว่าจบไปได้ด้วยความสนุกสนาน เพราะว่ามีอีเวนต์ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ ก็วันนี้ผมไปแล้วนะครับผม เจอกันงานหน้านะครับ